สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto System แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์ที่ทันสมัยครบถ้วนทุกมิติ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ Toyota Fortuner 2025 รถยนต์อเนกประสงค์ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายในการใช้งานในทุกสภาพถนน โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2025 มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่ปรับโฉมให้มีเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่โดดเด่นผสมผสานกับชุดไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำสมัยกันชนหน้าและด้านหลังที่ปรับให้มีความดุดันมากกว่าเดิม เสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่ ด้านท้ายของตัวรถออกแบบไฟท้ายเลดที่ยาวและคมชัดสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นรถ SUV ระดับพรีเมียมของโตโยต้า ภายในห้องโดยสารของ Toyota Fortuner 2025 ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อมอบความสะดวกสบายสูงสุด เบาะหนังแท้คุณภาพสูงที่นั่งได้อย่างผ่อนคลาย พื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับทั้งครอบครัว คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้การควบคุมรถและการแสดงข้อมูลทำได้อย่างสะดวกและทันสมัย ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงถูกติดตั้งมาเพื่อสร้างประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ ด้านขุมพลังโตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบสนองได้ทันใจในทุกสภาพถนนควบคู่ไปกับระบบเกียร์อัตโนมัติที่ทำงานอย่างราบรื่นและแม่นยำ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบทั้งการขับขี่ในเมือง ทางหลวงหรือการลุยเส้นทางทุรกันดารระบบขับเคลื่อน4ล้อใหม่ได้รับการพัฒนาเพื่อเพิ่มความมั่นใจเมื่อเจอสภาพถนนที่ยากลำบาก ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Fortuner 2025 เพราะมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องและเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น การพัฒนาทั้งหมดนี้ทำให้ Fortuner รุ่นใหม่นี้เป็น SUV ที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านสมรรถนะและความปลอดภัย โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2025 ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เน้นความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ถูกปรับปรุงเพื่อลดการปล่อยไอเสียและรักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมระบบสตาร์ทสต็อปอัตโนมัติที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในสภาพการจราจรที่ติดขัด จึงตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการรถครอบครัวที่ใช้งานในชีวิตประจำวันและผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ SUV ที่รวมเอาความหรูหราความแข็งแกร่งสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีทันสมัยโตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2025 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย รถรุ่นใหม่นี้พร้อมที่จะตอบสนองทุกความต้องการ นี่คือทั้งหมดจากการรีวิว โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2025 หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto System เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตและรีวิวรถที่น่าสนใจ